สวัสดีครับ หนุ่มบูรพาฟาร์ม วันนี้จะพามาดูมะเขือเทศอายุ 50 กว่าวัน นะครับ ผลบางผลเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ช่อนี้ยาวถึงวัสดุปลูกเลยนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวจะพามาแนะนำวัสดุปลูกก่อนเลยนะครับ บอกไปหลายรอบแล้วเหมือนกันวัสดุปลูกหลักคือใบไม้นะครับใบไม้เป็นหลักนะครับใบไม้เนี่ยจะประมาณ 50% นะครับใบไม้เยอะมาก นะครับ ใบไม้ 50% ขี้แพะรองลงมา แกบดำนิดหน่อย นะครับขี้หมู ขี้วัว ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ม้าทรายทะเล แล้วผ่านการหมักนะครับด้านล่างเนี่ยลึกลงไปเนี่ย นะครับจากตรงนี้ไปประมาณ20เซนปูด้วยพลาสติก นะครับปูด้วยพลาสติกนะครับ วัสดุปลูกนี้ไม่มีดินเลยนะครับแต่มันละลายกลายจะเป็นดินหมดแล้ว นะครับ นี่นะครับ แบบนี้ นะฮะ แล้วดู ช่อดอกช่อใบเขาเต็มไปหมดเลย นะครับช่อดอกช่อใบเต็มไปหมดเลย ใบไม่เป็นโรคนะครับใบไม่เป็นโรคเลย นี่ดู ใบเขาเห็นไหมครับ นี่ ช่อดอกใหญ่ นี่ครับ ช่อดอกนี่ ช่อดอก นี่ก็ช่อดอกเห็นไหม มีตลอดเลยนะครับดูแล้วดกทุกต้นนะครับตั้งแต่ข้างล่างข้างบน นี่ เห็นไหมครับ แยกไปนี่อีกเส้นหนึ่ง ข้างล่างเห็นไหมครับ ดกอย่างนี้ ทั้งทุกต้นเลยนู่น50 กว่าวัน ข้างล่างเตียนเมื่อคืนนี้เราทำการตัดแต่งใบแล้วดูขนาดใบของเขานี่ เนี่ย ดูขนาดใบของเขาบลักกักเลย เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับฝ่ามือ นี่ครับ หนาเขียว เขียวหนามากนะครับนี่ดู เห็นไหมครับลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะครับเพื่อนๆอยาก ได้ช่อใหญ่ช่อยาวแบบนี้ นี่นะครับ ต้นเหตุน้ำหมักปลาทะเลของหนุ่มบูรพาฟาร์มราคาลิตรละ200 บาทมีขนาดบรรจุ1ลิตร5ลิตร20 ลิตรนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับราคาลิตรละ200 บาทอัตราการใช้5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะอันนี้คือต้นเหตุของมันที่ทำให้ช่อใหญ่ช่อยาวส่วนนี่น้ำทะเลนะครับเราใส่ไปในถังนู่นเลย ให้ดูทีละแถวนะ เนี่ย เห็นไหมครับตัดแต่งต้นให้มันโป่งๆแบบนี้นะครับมะเขือเทศไม่ต้องไว้ใบเยอะ มันจะเป็นภาระของต้นนะครับ อันนี้ปลูกสไตล์หนุ่มบูรพาฟาร์มนะรสชาติ หวานอร่อย รสด้วยน้ำทะเลนี่ดูเห็นไหมแล้วขนาดของผล เนี่ยเทียบกับนิ้วโป้งผมเนี่ยใหญ่กว่านิ้วโป้งผมเยอะเลย เห็นไหมครับเลื้อยถึงดิน อันนี้ช่อแรกนะครับ เราตัดแต่งให้ต้นมันโป่งๆแบบนี้ ปลูกอินทรีย์ 100% นะครับนี่เพิ่งพ่นด้วยน้ำหมักปลาทะเลไปกลิ่นหอมฟุ้งเลย น้ำหมักปลาทะเลหอมฟุ้งเลยแล้วดูนี่ช่อดอกผมอยากจะให้ดูช่อดอก เห็นไหมครับช่อดอก1เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ช่อหนึ่งมี4เส้นเห็นไหมครับ นี่จะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันดกนะครับวิธีการตัดแต่งก็แบบนี้นะครับเคยทำคลิปให้ดูแล้ว นะฮะ เนี่ย ช่อดอกใหญ่มากดูเห็นไหมครับเนี่ย นี่ดูก้านช่อเขานะนี่ดู ยาวมากเห็นไหมครับ มันจะแตกเป็นมือเสือเนี่ย หนึ่งมันจะไม่มีเส้นเดียวนะมันจะมี3เส้น4เส้นนะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ย4เส้น เห็นไหมครับนี่ ดกแบบนี้เลยอันนี้เพิ่งจะ50กว่าวันเองนะ แต่บางอันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไม่มีแตกนะครับไม่มีแตก นะครับไม่มีแตกช่วงนี้นะครับช่วงนี้ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแคลเซียมโบรอนอย่าได้ขาด ถ้าขาดแคลเซียมโบรอน นะครับ ตูดลูกไม่ใช่ตูดผมนะตูดลูกตรงเนี้ยมันจะดำ นะครับ ตูดลูกมันจะดำผลตูดที่ตูดมันจะดำ นะครับถ้าขาดแคลเซียมโบรอนนะ นี่ยาวมาถึงนี่เลยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ดกมาก อายุ50กว่าวันนี่ดูเห็นไหมแล้ว ไม่ร่วงนะครับใบไม่ร่วงเทคนิค เขย่าต้นตอนเช้าแบบนี้ เขย่าเบาๆนะครับเกสรเนี่ยเป็นเกสรสมบูรณ์เพศมันจะฟุ้งพอฟุ้งมันก็จะติดดีขึ้นนี่ดูเห็นไหมครับดอกเต็มต้น แต่ละช่อดอกนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยจะให้ดูเดินดูทีละแถวเลย นะครับ นู่นเนี่ย ดูช่อดอกช่อนี้น่าจะไปกิโลเนี่ยเห็นไหม เต็มเลยเนี่ยช่อใหญ่มากข้างล่างก็ติดข้างบนก็ค่อยไปเรื่อยๆนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย ยาวเฟื้อย เลื้อยลงดินไปเลย ขนาดผล เห็นไหม เนี่ยวัสดุปลูกมัน ขี้แพะเนี่ยข้อดีของขี้แพะคือมันจะทำให้วัสดุปลูกเนี่ยร่วนซุยแล้วมันเป็นปุ๋ยในตัวขี้แพะไนโตรเจนจะเยอะมาก นะครับ แล้วดูลำต้น อวบใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งผม นะครับเนี่ยแต่ละช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ เนี่ยทุกต้นเลยอ่ะดูฝั่งนี้มั่ง นี่เห็นไหมครับ นี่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  เห็นไหมครับเนี่ย ช่อดอกใหญ่มาก เห็นไหมครับเลื้อยลงพื้นไปเลย เนี่ยยาวเฟื้อยเลย นะฮะ ดูแบบนี้เลย แบบนี้ นะครับ ต้นโตไวต้นอวบใหญ่ อวบมาก นะเนี่ย1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นเดี๋ยวเขาจะยืด เดี๋ยวเขาจะยืดยาวเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะยืดยาวมานี่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมเราตัดแต่งนะครับเอาไว้ลำต้นยอดเดียวเท่านั้นนะครับตัดแต่งแบบนี้เนี่ยมันมี2ง่ามเฮีย2ง่าม เอายอดออกเอาดอกไว้ ง่ายๆ นะครับเอายอดออกเอาดอกไว้ นะครับสลับกันก็ได้นะเนี่ยสลับกันก็ได้ นะครับสลับกัน รอบหน้าก็ไปเอานู้นแทนสลับไปมาหรือจะทำอย่างเดียวก็ได้ นะครับ จะเอาแขนงออกไปเลยก็ได้นะครับทำได้ทั้งสองอย่างนี่ ดูเห็นไหม นี่ ปลายช่อยังเป็นดอกอยู่เลยเห็นไหม ยาวเฟื้อยเลยยาว 40-50 เซนน่ะ ช่อดอก เห็นไหมครับเนี่ย เต็มเลย แล้วผลไม่มีร่วงไม่มีแตกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกเลย เอาออกเลย เดี๋ยวต้องพัดคือมะเขือเทศเนี่ยเวลาเขาตั้งต้น ได้เนี่ยเขาจะไปไวมากนะครับ เราต้องแขวนต้นเนี่ยวันเว้นวันเนี่ยยาวแล้วมัน นะครับ เนี่ยดูเห็นไหมครับ เลื้อยลงพื้นไปหมด ฝั่งนี้ก็มีนะเห็นเปล่า มันดกทุกต้นเลย แน่นไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ซอยใบออกเพื่อให้มันโล่งนะครับไม่งั้น ใบมันแน่นดูขนาดใบของผมนี่ เท่าฝ่ามือครับเท่าฝ่ามือ นะครับ แล้วไม่มีโรคใบสะอาด นะครับเราพ่นเบกกิ้งโซดา นะครับพ่นเบกกิ้งโซดาอีกวันหนึ่งเราก็พ่นน้ำส้ม โทษทีวันแรกเราจะพ่นกำมะถันเนื้อทอง วันที่2พ่นเบกกิ้งโซดาวันที่3พ่นน้ำส้มผลไม้เป็นการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราและแมลง นะครับ เราป้องกันดีที่สุด นะครับ นี่ ลดด้วยน้ำทะเลนะครับอัตรา EC 0.30 นี่ดู โคตรดกนี่ดอกมัน แล้วดอกโคตรใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ เฟื้อยไปหมดเลยนั่น ยาวเฟื้อยไปหมดเลยนะครับ ครับถ้าท่านสนใจวิธีการปลูกสนใจก่อสร้างโรงเรือน ก็ติดต่อหนุ่มบูรพาฟาร์มได้ นะครับ สนใจน้ำหมักปลาทะเล ก็สอบถามกันเข้ามาได้ราคาลิตรละ200 บาทไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ปีนี้เราไม่ส่งแล้วนะฮะเราจะส่งปีหน้าเลยนะครับถ้าท่านอยากได้ช่อแบบนี้ นะครับติดผลยาวแบบนี้ ก็ใช้ตัวนี้ครับ แล้วท่านจะร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยผมดูให้ดู เห็นไหมครับ ด้านล่างจะเตียนหมดเลย เห็นไหมครับ ด้านล่างจะเตียนหมดเลย นะ ปลูกแบบอินทรีย์ข้อเสียคือต้องถอนหญ้าบ่อย ครับ โอเค หนุ่มบูรพาฟาร์มรายงานวันพรุ่งนี้ไปสอนปทุมธานี สวัสดีครับ